ให้เราเทนมลงไปนะคะ
I just wanna love who you really are.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องฟาร์มสุขหลังบ้านนะคะ ช่องของเรานะคะเป็นช่องทางด้านการเกษตรนะคะ เกษตรปลอดสารพิษนะคะ ที่จะมานำเสนอนะคะ แต่ละคลิปนะคะ วันนี้นะคะปาล์มจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะคะ มาทำฮอร์โมนนมสดนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเอาไว้ใช้ฉีดพ่นทางใบนะคะ ในพืชที่กินใบนะคะ แล้วก็ใช้ลดทางดินได้ด้วยนะคะ มันดีจริงๆค่ะ ปาล์มก็เลยจะเอามาแบ่งปันนะคะ ให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ได้เอาไว้ทำนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ วิธีการทำฮอร์โมนนมสดนะคะ โอเคค่ะ วิธีในการทำนะคะ และส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ ให้เราเตรียมนะคะ ขวดนะคะ เปล่าหนึ่งใบนะคะ เพื่อจะใส่ฮอร์โมนของเรานะคะ แล้วก็นมจืดนะคะ หนึ่งกล่องนะคะ ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเตรียมนมเปรี้ยวนะคะ หนึ่งกล่องหรือหนึ่งขวดยี่ห้อใดก็ได้เหมือนกันค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ เมื่อเรานะคะมีส่วนผสมทั้งหมดนะคะ พร้อมแล้วนะคะ ให้เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เรานะคะ เทนมของเรานะคะ ที่เราเตรียมมานะคะ หนึ่งกล่องนะคะ ใส่ขวดลงไปนะคะ เราจะเทใส่หมดกล่องเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเตรียมน้ำตาลทรายที่เราเอามานะคะ เทใส่ลงไปนะคะ ในปริมาณหนึ่งช้อนแกงนะคะ ในคลิปนะคะ จะทำช้าหน่อยนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งช้อนแกงนะคะ แต่ถ้าปาล์มจะแบ่งใส่แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ครบหนึ่งช้อนแกงแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรานะคะ เอานมเปรี้ยวนะคะ ที่เราเตรียมมานะคะ ใส่ลงไปนะคะ ในปริมาณ หนึ่งช้อนแกงเหมือนกันนะคะ ในคลิปอาจจะทำช้านิดนึงนะคะ พอเราใส่นะคะ ทุกอย่างพร้อมกันครบหมดแล้วนะคะ ให้เรานะคะ ปิดฝาให้สนิทนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราทำการเขย่าขวดนะคะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลเขาละลายนะคะ เขย่าไปจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ เราก็ดูว่าเขาละลายไหม เขย่าแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฮอร์โมนนมสดของเรานะคะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะ เราจะตั้งไว้นะคะ ในร่มนะคะ เป็นเวลาหมักสามวันนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของฮอร์โมนนมสดที่เราทำไปนะคะ ครบสามวันแล้วนะคะ หน้าตาเขาก็จะตกตะกอนแบบนี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรานะคะคลายฝาเขาก่อนนะคะ เพื่อคลายแก๊สออกนะคะ แล้วให้เราปิดฝาอีกครั้งเขย่าค่ะ ให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรานะคะเปิดฝาของเขานะคะ เพื่อคลายแก๊สออกนะคะ ป้องกันการระเบิดของขวดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราปิดไปพอประมาณนะคะ ไม่ต้องสนิทมากนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ฮอร์โมนนมสดของเรานะคะ สามารถนะคะนำไปรด พืช หรือนะคะฉีดพ่นพืชของเราพืชผักสวนครัวของเรานะคะ ทางใบนะคะ สามารถใช้ได้กับ พืชผักสวนครัวต้นไม้ของเรานะคะ หรือจะเป็นดอกไม้นะคะ ฮอร์โมนนมสดของเรานะคะ สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะคะ เวลาการใช้นะคะ ให้เราใช้ในช่วงที่แดดอ่อนๆตอนเช้า โอเคค่ะ คลิปนี้ปาล์มก็ลาไปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องฟาร์มสุขหลังบ้านนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ